เอ้ย ที่นี่สินะที่ฉันจะต้องเข้าเรียนน่ะจะมีพวกแข็งแกร่งอยู่ที่นี่หรือเปล่านะ ฉันอยากจะลองวัดฝีมือกับพวกเขาจริงๆ ว่าแต่ก๋วยเตี๋ยวร้านไหนอร่อย โอ้ย มีร้านก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าวะ เฮ้ย นี่แก
ทำไมแกถึงมาที่นี่ได้
เพราะฉันอยากลองปะทะกับพวกมีฝีมือยังไงล่ะ
แหมดูเหมือนว่าจะไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
ฉันก็ไม่ได้อยากเจอนายหรอกนะ แต่ความบังเอิญมันน่ารังเกียจ
งั้นเหรอ ถ้างั้นถ้าแกอยากปะทะกับคนที่แข็งแกร่งลองมาปะทะกับฉันดูไหมล่ะ
พูดงี้ก็สวยสิ
นายพร้อมหรือยังล่ะที่จะได้สู้กับคนที่แข็งแกร่งอย่างฉันน่ะ
ฉันว่าที่นี่ก็เหมาะดีนะ แกจะแข็งแกร่งสักแค่ไหนกันเชียว เอาเป็นว่าเลิกพูดมาก แล้วมาดิวะ